พอเขาเริ่มห่างก็เรียกคันเร่งนะครับ รถกระบะสีขาวด้านหน้าฝั่งซ้ายเหมือนเขาจะจี้เส้นมาเขาจะเข้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่ด้านหน้าพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเขาเข้าแน่นอนครับยกเท้าเราก็ชะลอนะให้พี่ใหญ่เขาเข้านะครับ เติมเร่งตามเบาๆครับ เติมเร่งตามเบาๆ พี่ตั้มครับพี่ตั้มกดไฟฉุกเฉินทำไมครับเมื่อกี้สวัสดีครับผม ระวังครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าจะจริงๆ สวัสดีครับผมคลิปนี้มากับ ฝึกขับรถนะครับในเมือง เป็นถนนเส้นวิภาวดีรังสิตนะครับ กับสาวน้อยน่ารักกับซีวิค เทอร์โบนะครับ เติมคันเร่งครับแซงรถทัวร์ให้พ้นครับ นะครับน้องบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาขับรถ ไม่กล้าขับคนเดียวใช่ไหม ก็เลยแบบเอ๊ะมาเรียนกับครูตั้มดีกว่า น่าจะได้เทคนิคดีๆนะครับก็วันนี้มาเรียนออกถนนใหญ่กัน นะครับ กับการขับรถบนถนนเส้นวิภาวดีวันนี้เราจะมาฝึกการขับรถในบริเวณที่มีรถหนาแน่นนะครับมือใหม่ยังไม่กล้าออกถนนใหญ่ทำไมถึงไม่กล้าเพราะกลัวจะเบรกไม่ทันกะระยะคันด้านหน้าไม่ทันต้องวิ่งความเร็วเท่าไหร่นะครับทีนี้ขับไปเรื่อยๆครับสังเกตด้านหน้าห่างไหม เติมเร่งตามเพื่อนให้ทันครับ ตอนนี้ความเร็วของเราอยู่ที่50ไปปลาย60ต้นๆ ดึงออกซ้ายนิดๆนะครับตอนนี้เราชิดขวาไป ให้เราอยู่ตรงจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางเลนครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลน มองไปหลวมๆไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจดจ่อมองหลวมๆสบายๆมองไปด้านหน้านะครับ สบายๆชิวๆนักเรียนขับรถคล่องอยู่นะ แต่ว่าแค่ไม่มั่นใจ ไม่กล้าขับคนเดียวนะครับ ไม่กล้าขับคนเดียวแล้วทำไมไม่ให้แฟนสอนบอกน้องบอกยังโสดค่ะ นะครับใครสนใจหลังไมค์ไม่ได้เลย นะครับ มาครับ เวลาขับรถนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมมือใหม่ก็จะห่างกันหน้าเยอะเลยเพราะกลัวว่าจะเบรกไม่ทันนะครับ วิธีการก็คือนะครับเราขับเข้าไปเนี่ย ให้มีพื้นที่ให้เรามองเห็นถนนนะครับอย่าให้กว้างเยอะ เวลามองไปไกลมองเลยไปคันด้านหน้านู่น ว่ามีไฟเบรกไหม ถ้าคันหน้านู้นไม่มีไฟเบรกไอ้คันหน้าเรายังไงมันก็ไม่เบรกครับ ไหลมานิ่งๆฝั่งซ้ายเขาหลบรถระวังด้วยนะถ้าเขาไม่หลบก็ไปวิ่งตรงๆไป ไหลมานิ่งๆครับใช่รักษาระยะห่างนี้โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงๆไปนิ่งๆเยี่ยมครับ ถ้ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่กลางถนนไหมเราอยู่ตรงเลนไหม จับความรู้สึกเลยว่าเราอยู่ตรงกลางไหมตัวเราเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ยเราอยู่กลางเลนไหมนะครับ พวงมาลัยที่เราจับเนี่ยมันอยู่กลางเลนไหมนะครับ พวงมาลัยที่เราจับ เนี่ยมันอยู่กลางเลนไหม มองหลวมๆไม่ต้องเพ่งมองคร่าวๆก็รู้แล้วว่าอยู่กลางเลนไม่อยู่กลางเลนนะครับ เราก็จะรู้ได้เอง มือใหม่วิ่งเลนกลางสบายๆนะครับไม่ต้องไปขวางเขานะ คนที่เขารีบๆเขาเร่งๆเขาต้องการทำเวลาเขาจะได้แซงได้ เราก็วิ่งตามไปปกติของเรา มือใหม่มาครั้งแรกๆเนี่ย ก็ไม่กล้าขับเร็วก็เอาที่ทำได้ครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่60 ปลายๆ70ต้นๆถือว่าโอเคนะครับ เส้นวิภาวดีนะครับตรงที่มีทางแยกออกไปต้องระวังเผื่อไม่มีรถลักไก่เลี้ยวเข้ามานะครับ ถ้าเขาไม่เลี้ยวเข้ามาเราก็ไป วิ่งตรงไป อ่าฮะใช่ถ้าเริ่มเข้าใกล้ยกคันเร่งเบาๆ ปึ๊บ ไหลมาเรื่อยๆฮะใช่เลี้ยงความเร็วไว้เยี่ยมครับ จับความรู้สึกเขาเริ่มห่างหรือยังถ้าเริ่มห่างก็กดคันเร่งถ้ามีไฟเบรกก็ยกคันเร่ง ไหลตามมานิ่งๆ ทำไมข้างหน้าเขาถึงเบรก เพราะว่าเขาขับเร็วแสดงว่าด้านหน้ามีคนขับช้าหรือเขาขับจี้นะครับเราก็ตามไปก่อน วิ่งตามมาก่อน ลองเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงสิ ใช่ ทีนี้นะครับมีพี่ใหญ่มีรถใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับวิ่งตามมาก่อนครับเหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาซิมีรถมาไหม มีแท็กซี่นะวิ่งตรงมาก่อนครับ ตามเราที่เบรกครับเขามีไฟเบรก แล้วดูระยะห่างเขาเริ่มห่างหรือยังถ้าเริ่มห่างแล้วเติมคันเร่งตาม ค่อยๆกดใช่ เยี่ยมครับ ฮะ ไหลตามมาเรื่อยๆครับ ไหลตามมานิ่งๆ ไหลตามมาเรื่อยๆ ฮะด้านหลังมีรถกระบะตามมา ก็เรายังแซงคันหน้าไม่ได้แล้วก็วิ่งเลนของเราไปก่อน วิ่งตามไปเรื่อยๆเลยเวลามองกระจกมองข้างนะครับมองแวบเดียว1 วิไม่เกิน2 วิแล้วกลับมามองด้านหน้าเป็นหลัก มองด้านหน้า 99% เลย กระจกมองข้างหันมามองดูแค่ให้รู้ว่ามีรถมาแล้วก็กลับมามองด้านหน้านะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆสบายๆเริ่มเข้าใกล้ยกคันเร่งเบาๆ ตามมาเรื่อยๆก่อน เรายังแซงขวาแซงซ้ายไม่ได้นะเพราะว่าด้านหลังมีตามมาเยอะเลย
รถเยอะเลยใช่ไหม
รถเยอะเลย เราวิ่งตรงมาก่อนเราก็วิ่งตามไปก่อนครับเพราะเราก็ไม่ได้รีบวันนี้เราชิวๆสบายๆ ตามมาก่อน ถามว่าพี่ตั้มครับถ้าคนขับเก่งๆเขาจะแซงยังไงรถเยอะๆแบบนี้นะครับเขาจะเติมคันเร่งไว้รอเลย แล้วเขาก็จะดูว่าคันข้างหลัง มีระยะห่าง มีคันไหนที่มีระยะห่างเขาก็จะเข้าเสียบตรงนั้นแล้วก็เติมคันเร่งแล้วก็ออกไปเลยนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับคันหลังคันนี้ถ้าขับคล่องเนี่ยเติมคันเร่งแล้วออกหลังคันนี้ได้เลยนะแต่ว่ายังไม่ได้นะ เรายังไม่คล่องแล้วขับตามไปก่อน นะครับตามไปก่อน วิ่งตรงมาก่อนนะครับ ตามมาเรื่อยๆเลย แล้วก็แค่ฝึกจับความรู้สึก เรากับคันข้างหน้าถ้าเริ่มเข้าใกล้ก็ยกคันเร่งยังเข้าใกล้อีกก็แตะเบรกนะครับแค่นี้เองพอเขาเริ่มห่างก็เรียกคันเร่งนะครับ รถกระบะสีขาวด้านหน้าฝั่งซ้ายเหมือนเขาจะจี้เส้นมาเขาจะเข้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่ด้านหน้าพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเขาเข้าแน่นอนครับยก เราก็ชะลอนะให้พี่ใหญ่เขาเข้านะครับ
ค่ะ
เติมเร่งตามเบาๆครับ เติมเร่งตามเบาๆ พี่ตั้มครับพี่ตั้มกดไฟฉุกเฉินทำไมครับเมื่อกี้นะครับพี่ใหญ่เขาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราเปิดไฟฉุกเฉินส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าพี่เข้ามาได้เลย
อ๋อ
เราจะไม่แซงขึ้นไป พี่ใหญ่เขารู้ปุ๊บเขาก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย อันนี้เป็นกฎหมายบอกหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับเป็นที่รู้จักกันสำหรับคนที่ขับรถนะไม่มีกฎหมายบอกว่า อันนั้นอันนี้นะไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นที่ที่รู้กันเฉยๆ นะครับเป็นที่รู้จักกันสำหรับคนที่เขาขับรถคล่องๆแล้ว เวลารถใหญ่เขาจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟฉุกเฉินให้เขารู้เลยถ้าเรายอมให้เขาเข้านะครับ เราตามไปก่อนครับจะไม่ให้ตามเบาๆไหลตามไป ไหลตามไปเรื่อยๆ ตามไปนิ่งๆ พี่ใหญ่น่าจะเข้าซ้ายเลยคัน เลยรถแดงนี้ พี่ใหญ่น่าจะเข้าซ้ายเราก็จะได้วิ่งเร็วๆวิ่งตรงมาปุ๊บหลังคันนี้เราจะออกขวาได้ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ หลังคันนี้นะเติมคันเร่งครับเติมกดวิ่งออกมาครับ เติมคันเร่งครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับเพิ่มครับกดคันเร่งเพิ่มครับ เลนขวาเราจะไม่วิ่งช้าอย่างนี้ไม่ได้ครับเติมคันเร่งครับเดี๋ยวคันหลังเขามาเร็วเดี๋ยวเขาชนตูดเรา เพิ่มครับ
แบบนี้เหรอคะ
เดี๋ยว เพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีก รถยิ่งเร็วยิ่งต้องมองไกลๆรถยิ่งมีความเร็วยิ่งต้องมองไกลๆว่าไปได้ไหมเดี๋ยวหน้าคันสีเขียวนี้เราจะเข้าเลนกลางนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถคันที่สีเขียวแล้วเบี่ยงเข้ามาครับดึงเข้ามา ปึ๊บแล้วดึงขวานิดๆปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปเยี่ยมครับผม น้องหัวไวครับผม น้องหัวไวมากไปครับผมวิ่งตรงๆยาวๆรู้นะครับว่ายังไม่กล้านะครับความรู้สึกบอกได้ว่ายังเกรงอยู่ แต่ก็ทำได้แล้วนะเนี่ยเก่งแล้ว ทำได้แล้วทำได้แล้ว ตรงมาเรื่อยๆครับ เหมือนทำเหมือนเดิมทุกอย่างจับความรู้สึกเรากับคันข้างหน้า ห่างไหมถ้าห่างก็ค่อยๆเพิ่มคันเร่งไปเรื่อยๆให้เพิ่มเข้าใกล้นะครับ ฮะ แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆด้านหน้าคันสีขาวมีความรู้สึกว่าเขาช้านะครับแล้วก็เหลือบดูกระจกมองข้างซิทางขวามีรถมาไหม มีกลับมามองด้านหน้าล่ะแล้วก็ยังไม่ออกแล้วก็ตรงไปก่อน แบบนี้ครับ ออกมาฝึกออกมาซ้อมเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนเลนมีการแซงเพื่อให้คล่องนะครับ ดูขวามีรถมาไหม เปิดไฟเลี้ยวขวาครับเบี่ยงออกมาครับเติมคันเร่งตามกดคันเร่งด้วยใช่ใช่ ปิดไฟแล้วตรงไปเติมคันเร่งด้วยจ้ะ เติมคันเร่งด้วยอีกนิดนึง ใช่ ใช่ ฮะมาเรียนกับผมผมพาทำหมดเลยครับพาแซงพาเลี้ยว ไม่ได้ขับนิ่งๆเฉยๆนะ ใช่จับความรู้สึกเรากับคันข้างหน้าเยี่ยมครับถ้าเริ่มเข้าใกล้ยกคันเร่งเบาๆตามไปนิ่งๆเวลามองใต้ท้องรถมีไฟเบรกด้านหน้ามาไหมถ้าไม่มีแสดงว่าเขายังไม่เบรก วิ่งตามไปเรื่อยๆนิ่งๆจับระยะห่างให้คงที่ถ้าคงที่ก็เลี้ยงความเร็วไว้ถ้าเริ่มเข้าใกล้ยกเท้ามารอ ถ้าเริ่มห่างก็เติมคันเร่งทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ ฮะเยี่ยมนักเรียนหัวไวสบายๆแล้วผม วิ่งตามมาเรื่อยๆครับ สวยๆเยี่ยมครับ เรายังไม่เข้าเลนกลางนะอยู่เลนขวาไปก่อน เขาใกล้หรือยัง ดึงออกขวานิดๆเพราะว่าเราเบี่ยงออกซ้าย โอเคเยี่ยมครับ ตามมาเรื่อยๆรักษาความเร็วไว้รักษาระยะห่างไว้ เนี่ยถ้ามันคงที่ก็ไม่ต้องเติมคันเร่ง ใช่เยี่ยมครับเลี้ยงความเร็วไว้ ถ้ามันลบคง ช่องว่างเรากับคันข้างหน้าพอดีก็เลี้ยงความเร็วไว้เลย ไม่ต้องกดเพิ่มไม่ต้องยกคันเร่ง รักษาความเร็วไว้ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยใช่ เดี๋ยวเลยรถ10 ล้อพี่ใหญ่ด้านหน้าเราจะเข้าเลนกลางตรงไปก่อนนะครับดูว่าเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ก็จะเข้าถ้าเข้าไม่ได้ก็จะเลยไปก่อน ยังเข้าไม่ได้เพราะติดรถคันสีขาว ตรงมาก่อนนะครับ ตรงมานิ่งๆก่อน ด้านหน้าพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแสดงว่าก็น่าจะเข้าเลนซ้ายเราตรงไปก่อนครับ ยกคันเร่งเบาๆ ดึงรถให้อยู่ในเลน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าเลนซ้ายได้ไหมดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถไหม เห็นหน้ารถไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้าเลนกลางได้ไหม อ่าฮะ ใช่แล้ว วิ่งตรงมาครับเราไม่แช่ขวาครับตรงไปเลยครับอ่าฮะ เยี่ยมครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับมือใหม่นะเวลาขับรถออกมาฝึก เริ่มจะขับได้แล้วนะครับ ยกคันเร่งครับเท้ามารอ ไปเติมเร่งต่อครับ โอเค สำหรับมือใหม่นะครับเวลาขับรถ เริ่มคล่องนะออกมาบนถนนเนี่ยเขาก็ต้องฝึกแซงฝึกการเติมคันเร่งด้วยนะครับขับนิ่งๆได้คล่องๆแล้วต้องฝึกแซงครับมันจะได้ถึงเวลาที่เราจะต้องแซงจะได้เป็นนะครับถ้ายังไม่คล่องยังไม่มั่นใจก็ให้คุณอาคุณน้าคุณแฟน มาสอนได้นะครับหรือว่าที่ยังไม่มั่นใจเอาชัวร์ๆก็ ให้คุณครูเข้ามาสอนนะครับจะเรียนกับผมก็ได้หรือจะเรียนกับคุณครูท่านอื่นก็ได้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบไปเด้อกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย